สูตรแบบได้ผลเร็ว เพราะว่าสูตรที่ได้ผลเร็วเนี่ยเกิดจากประสบการณ์ เกิดจากการปฏิบัติ เกิดจากการทดสอบทดลอง ลองดูว่าอันไหนเร็วไหนช้า สูตรเร็วก็แค่นึกถึงลิ้นปี่ ทำนึกถึงลิ้นปี่ไปก่อน ถ้าถนัดที่ปลายจมูกค่อยไปทำทีหลัง นึกถึงลิ้นปี่จดจ่อประคองได้สักพักหนึ่ง พอสติเข้าไปแนบสนิทที่ลิ้นปี่แล้วก็นึกเพ่งประคองเพ่งจี้บีบเล็กเท่ากับปลายเข็มจี้สองครั้งสามครั้งแล้วจิตก็หลุด จากเชื้อความหลงง่ายๆ อีกประเภทที่ว่าทำ จี้เพ่งที่ลิ้นปี่ไม่เป็นก็นึกขึ้นไปตรงๆ หรือว่าตั้งความรู้สึกไว้เหนือหัว แล้วส่งความรู้สึกไปตรงไปเรื่อยๆ พอมันสุดกำลังเดี๋ยวจิตจะลงเข้ามาสู่ฐาน หมายถึงมาสู่วงของกาย แล้วก็นึกขึ้นไปต่ออีก ทำอยู่อย่างนี้ สลับไปสลับมาก็ได้ ก็ทำให้เป็นทำให้เชื้อกิเลสมันหลุดออกจากจิตได้ง่ายขึ้น ไวขึ้น จิตเข้าขึ้นสู่ภูมิโลกุตระได้เร็วขึ้น